เช้านี้สิบหกมิ ย เนาะ เออ ยายก็ลุกแต่เช้าล่ะ มื้อใดเดี๋ยวนี้นะก็สิเริ่มลุกแต่เช้า เพราะว่าอากาศบ่หนาว เออ ลุกแต่เช้าอากาศบ่หนาวแล้วบัดนี้เอ่อก็สิมาหยิบ อ่า ลกหญ้า เออ ลกหญ้าผักหญ้า ตอนเช้าทุกเช้าว่าเถาะไป เออ ตอนเช้าทุกเช้าสิมาลกหญ้าลกคา อ่า นี่ล่ะก็บักแตง เอ้า คือเป็นดอกแล้ว <laughs> มันเฒ่าน้อยติเป็นดอกแล้วเฮ็ดจั่งใด ฮ้องก็สิอันนั้นยังเป็นดอกแล้ว บักแตงขี้ไก่ ปลายฟ้ากับพ่อกล้าไว้แม่ก็เลยเอามาปลูกให้บักแตงขี้ไก่เมืองอันนี้ เออ คันมันเป็นมันก็เป็นหมากดีดีดอก อืม อันนี้บักแตงกิ่ง บักแตงไทยเราหั้นน่ะ อืม หั้นน่ะ บักแตงไทยสองหนาน ปลูกถี่ถี่มันบ่มีที่หลาย เออ ก็น่ะ อันนั้นบักถั่ว อ่า บักถั่วนี่ก็สิตายญ้อนยายหดปุ๋ยหดยา อืม เหลียงเข้า เหลียงเข้าก็สิรอดอยู่ดอกติเมืองนี้มันเลาก็บ่ตายง่ายปานใด เออ เลาก็บ่ตายง่ายปานใด เพราะว่าอันมื้อนั้นนั่นว่าแมงอิหยังมากินก็เลยเอาอั่น เอา เอาอันยาพิษนั่นน่ะน้องบูมไปซื้อยาพิษมาให้ ไปซื้อยาฆ่าแมลงว่าเถาะไปเป็นผง ก็เอาใส่หลายหลายล่ะ เอาใส่แล้วบัดนี้ก็ เอามาหดจนขาวอากลากนี่ล่ะ บัดนี้ต้นไม้ก็เลยเหลียงลงตัวเลาแพ้ เออน่ะ ต้นอันใดก็เหลียงลงตัวเลาแพ้ บัดนี้ปุ๋ยก็ใส่หลาย เออ อยากให้งาม อืม ยายอันนี้คันปลูกอิหยังตายกับมือโลด เพราะว่าเร่งเร่งเร่งอยากให้งาม เฮ็ดหยังก็ใส่หลายหั้นนะ ปุ๋ยก็ใส่น้อยบ่เป็น เออ หั้นแหละ อัน อันนี้ก็ผักสลัดนั่นล่ะ ก็เก็บไปกินเที่ยหนึ่งแล้ว มันก็บ่งามเนาะ เราหว่านไว้ซื่อ เออ แล้วบัดนี้อั่น ก็เพิ่งสิเอาฝุ่นมาใส่นี่ล่ะ อืม กิน เก็บไปเที่ยหนึ่งแล้วล่ะ บัดนี้แม่ก็สิเร่งปุ๋ยใส่ เอาปุ๋ยใส่ฝุ่นใส่ เออ ให้มันงาม มันงามอยู่ดอก เลา เลาบ่เฒ่าง่าย เลาบ่เฒ่า ตายง่ายเมืองนี้นะ ผักเมืองนี้นะ เป็นไปตลอด เออ ไปตลอด น้อยน้อยเลาก็บ่ตาย อากาศเขาเจ้าดีก็บ่จักดอก อืม บัดนี้อั่น ผักบูรพาเนี่ย ผักบูรพาอีนางเตี้ยส่งมาให้นั่นล่ะ เออ ก็อั่น ก็บ่หลายดอก บัดนี้ยายก็เลยสิเพียรเอา เพราะว่าอั่นบัดห่าได้เปิดร้าน ก็สิ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยต้อยเขาเนาะ เออ นั่นเลยสิเพียรเอาบูรพาน่ะ เออ อันนั้นก็บักถั่ว อืม อันนี้ก็หนานหนึ่งนี่ผัก เออ เบี้ยบักเขือเคียว่าเถาะไป อือ ก็เหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่แล้ว เราก็สิเมินสี ปีนี้น่ะปลูกยาก อืม ปลูกยากบ่งามจักเป็นนำหยัง เออ ก็สิค่อยงามไปแล้วหวามันหนาวเนาะ มันก็ มันก็หนาวหลาย บัดนี้เราก็ปลูกไว้แต่โดนมันเลยรั้ง เออ อั่น บูรพายายก็เลยใส่ ใส่ถังไว้ อือ ซื้อถังมาแล้วก็ใส่ไว้ สิเพียรเอา อืม ลูกหลานนอนทันลุกดอก ยายตื่นแต่หกโมงเจ็ดโมงมานึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดไว้ว่าสิไปร้าน สามโมงเช้าว่าซั้น อืม เนี่ย เบี้ย อั่น อ่า เบี้ย อ่า เบี้ยบูรพากับเบี้ย อั่น อิหยังเกาะ เขาเอิ้นอิหยัง อั่น ผัดหั้นน่ะ ตะเภา ตะเภาขาวอีนางเตี้ยส่งมาให้นี่ เตี้ยเอ้ย ตะเภาขาวเธอส่งมาให้แม่ก็สิ เอาหนีจากนี่ล่ะสิไปใส่กระถางไว้ สิเอาบูรพาย้ายมานี่ บูรพาย้ายมานี่ อืม ย้ายมาตรงนี้ให้มันเต็มอยู่นี่ อัน นั่นน่ะบูรพา อืม บูรพาก็ได้เบี้ยน้อยๆนี่ล่ะนี่นี่นี่บูรพา หม้องนี้หั้น อั่น ขึ้นสะ เอ้อ หยังเขาเอิ้น อั่น ตะเภา อืม สิย้ายออก อันนี้ อั่น อิหยังนะใส่ก๋วยเตี๋ยว หั้นล่ะนะใส่ก๋วยเตี๋ยวเตี้ยหั้นล่ะ อั่น เอานำเธอน่ะสิได้อยู่นำแม่สิเฮ็ดดอนนี้ไว้นี่ เออ นะใส่ก๋วยเตี๋ยวน่ะ เขาเอิ้นอิหยังบุ ตังซ้ายตังซ้ายติฮึ หั้นล่ะแม่สิย้ายไว้นี่ให้มันเป็นหนานอยู่นี่ แต่กี้แม่ก็เคยมีอยู่นี่ อีแหม่มมันบ่รกหญ้ารกคามันก็เลยฉิบหาย อีนางเตี้ยก็เลยส่งมาให้ อืม น่าสิได้แนวนี่ล่ะอีหล่ะ แม่สิได้แนวอยู่ อืม บูรพาก็สิได้แนวอยู่ อืม อ่า ตะเภาก็สิได้แนวหั้นล่ะแม่สิ อั่น เอาไว้หั้นล่ะ อืม หั้นล่ะหั้นล่ะ อืม หั้นล่ะ เออ เฒ่ามาก็มีความสุขนำ อั่น ปลูกผักปลูกหมี่เนาะ อืม ปลูกผักปลูกหมี่ ฝรั่งเขาเจ้าก็ย่าง อันนี้มื้อนั้นไปเอานำอีนางนก เออ อีนางนกเอาให้ เออ กับไอ้ อันนั้น อืม ละเบี้ยนี่อีนางนกเอาให้ อืม เอาให้แม่ก็เลยว่า แม่สิซื้อดอกนางว่าซั้น เออ เอา อั่น อ่า ใบบักกูดให้ อั่น อั่น คอกหนึ่ง เอาใบบักกูดให้ต้นหนึ่ง อืม อีนางก็เลยเอาให้ร้อยหนึ่ง เอาให้ร้อยเหรียญ เนี่ยได้เท่านี้เอาให้ร้อยเหรียญ เออ เบี้ยเลาให้นี่ล่ะก็ นี่ล่ะ ก็เลยซื้อขี้ดินซื้อกระถางมาย้ายอีก เออ นั่นล่ะ โอ๊ย แล้วสิบ่ทันอันนั้นสิตัดก่อน บัดนี้ อั่น นี่ไปเบิ่งต้นมะกรูดต้นมะกรูดที่เลาเอาให้ก่อน นั่นน่ะ บักกูดต้นหนึ่งเลาให้ เลาให้ก็เลยเอาเงินให้เลาร้อยเหรียญเลาก็เลยว่าหนูไปทานแล้วหนูไปทานเฮ็ดรั้ววัดเมืองไทยแล้วหนูเอาเข้ากองกลางไว้แล้วว่าซั้นเออ เออก็สิร่วม อนุโมทนาบุญนำเลาซั้นตั่ว อือเงินร้อยนั่นได้เทิงเบี้ยนี่ได้เทิงอั่นไปทานเฮ็ดรั้วพร้อมอืม ลูกสาวเลยเอาให้เลาร้อยหนึ่งนี่ล่ะเบี้ยนี่เลยเอากระถางใหญ่ใส่ เออกระถางใหญ่ใส่บักกูดอืม นั่นล่ะ นั่นล่ะบักแข้งยายก็กำลังงาม บักแข้งน่ะกำลังงามอันนี้อั่น นั่นบักกูดต้นหนึ่ง นั่นบักกูดต้นหนึ่งอืม บักกูดต้นหนึ่งอั่นก็หกสิบเหรียญพู้นเดะหั้นเขาอะนะ เออหกสิบเหรียญซื้อนำแม่เฒ่านั่นอีนางเอาให้หกสิบเหรียญ ล่ะ แต่ว่าอีนางอันนี้เลาว่าอั่น เอาเลยแม่มพี่จะสามสิบเหรียญว่าซั้น นั่นนี่โน่นแด่ก็เลยเอาให้เลา